มื้อนี้มีโอกาสได้พาชมบ้านเมืองเขา เห็นแต่เฮานั่งอยู่ในครัวแม่นบ่ <laughs> เห็นแต่เฮานั่งอยู่ในครัวนั่งกินข้าว มื้อนี้พามาชมบรรยากาศข้างนอก อันนี้ก็เป็นโรงแรมนะทุกคน โรงแรม เขาไม่ได้ทำหรูหราหมาเห่าเหมือนบ้านเราตกแต่งหรูหราหมาเห่านะคะทุกคน ตึกมันจะเป็นแบบเนี้ย โรงแรมนะ ตึกมิดชิดเพราะว่าอากาศมันเย็น อากาศมันเย็นทุกคน มันเฮาสิเฮ็ดแบบ โล่งโปร่งคือบ้านเฮาบ่ได้ บ้านเฮาเมืองไทยมันร้อนเนาะ ต้องเฮ็ดแบบโล่งๆโปร่งๆ อยู่นี่มันต้องเฮ็ดแบบหนาๆทึบๆ เพราะว่าอากาศมันเย็น แม้ว่าจะเข้าฤดูซัมเมอร์ก็ตาม แม้ว่าจะเข้าหน้าร้อนก็ตามทุกคน มันก็ยัง แม้ว่าแดดจะมา แต่ว่าอากาศมันก็ยังหนาวๆอยู่ ท่านก็สังเกตว่าเขาจะเดินจับๆๆๆ เพราะว่าอะไร เพราะอากาศมันเย็นนะทุกคน ต้องรีบเดินเข้าไปในข้างในอะไรประมาณนี้ เดินจับๆจับๆมาในเมืองยุโรปเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเบิ่งของย่าง ย่างไวๆ เพราะหยัง อากาศมันเย็น ฟ้าวไปขึ้นรถกับแม่พวกนั้น เราจะเดินไปอีกห้างหนึ่ง ถ้าเขาเปิดเราก็จะไปดูเสื้อผ้าสวยๆงามๆสักหน่อย เผื่อเขาเปิดเนาะทุกคนเนาะ เรากำลังย่างมาใจกลางเมืองเออเรบรู เมื่อกี้พาดูปราสาทแล้วเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ใจกลางเมืองเออเรบรูค่ะทุกคน เขาเรียกสตูโทเรียต ปรับปรุงบ่แล้วบ่เซาจักเทื่อทุกคนเลย <laughs> เขาปรับปรุงบ่แล้วบ่เซา ตอนนี้อยู่ประเทศสวีเดนแล้วค่ะทุกคนค่ะ เนี่ยแดดดีมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย มีแฮงหลาย เห็นแดดทุกคน มีแฮง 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 ถ้าเบิ่งประเทศเขา ถ้าเบิ่งประเทศเขา ถนนบ้านเขาสะอาดสะอ้านดีดี เขากำลังเตรียมซุ้มภัตตาคารร้านอาหารซัมเมอร์เขาทางนั้น ถนนหนทางบ้านเขาเนาะ เห็นไหม เมืองบ้านเขาสะอาดนะคะทุกคน เฮานั่งรถบัสมาประมาณ 50 นาทีค่ะทุกคน แล้วก็ห่างจากเมืองที่เฮาอยู่ก็ 50 กิโลคือกัน เราก็เริ่มชินกับอากาศแล้วล่ะบ่ค่อยหนาวสะบั้นหลาย อากาศ0องศาพี่น้องประเทศสวีเดน0องศา ตอนนี้เราเดินอยู่เมืองเออร์บรูประเทศสวีเดน ค่ะทุกคน เราเห็นห้างแล้ว <laughs> เดินลัดมาตรงนี้เราก็เห็นห้างแล้วทุกคนเราจะมาดูช็อปดูเสื้อผ้าซะหน่อย เพราะว่าเราจะไปเที่ยว เฮาสิหยุดพักผ่อนจัก15มื้อไปเที่ยวหม้องใดหม้องหนึ่งเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้ฟังว่าเฮาไปเที่ยวไสเด้อ ตอนนี้ฟาร์มรับก่อน <laughs> เราจะมาอัปเดตทางเพื่อนๆ TikTok ให้เพื่อนๆ TikTok ได้ชม เมืองไทยตอนนี้น่าจะประมาณบ่าย 3แล้วแหละประมาณ9โมงเนาะ เราถึงที่ช็อปแล้วแหล่งช็อปแล้ว ขอจบไลฟ์ก่อนนะทุกคนนะ หนาวมือด้วยทุกคนมันแข็ง จบไลฟ์จบไลฟ์จบไลฟ์ตรงไหน นี่แล้วเจอกันนะคะทุกคน